ทองมา ทองมาลูก ทองมานั่งดูบรรยากาศหน้าบ้านนะคะ ทองมาอยู่กับใครอยู่กับทองมณี ทองมาอยู่กับทองมณีสาวน้อยชุดแดงนะคะ แล้วก็ใครแล้วก็ทองคูณอ้าวบุญช่วยออกมาด้วยเหรอลูกบุญช่วยก็ออกมาทองมายังไม่เห็นนะคะ เพราะว่าบุญช่วยเขาจะแกล้งแม่ทองมาแม่ทองมาเขาก็จะกลัวบุญช่วย วันนี้ก็อากาศครึ้มๆอีกนะคะเป็นอากาศครึ้มๆเหมือนฝนจะตกหึมๆ ฟ้าร้องหึมๆนะคะ นั่งดูเขาเล่นสงกรานต์กันใช่ไหมลูก ตกมาแล้วค่ะตกปอบแปะปอบแปะมาแล้ว ป้าเด็กๆเข้าบ้านปะลูกฝนตกมาแล้วป่ะเดี๋ยวไม่สบายนะ ไปลูกป่ะ เร็ว ไอ้ยะ ตุนตุนทำไมนอนอย่างนี้อะลูก ฮะ ดูท่านอน <laughs> อ๋อตุนตุนอยากออกไปข้างนอกอะลูกอยากออกไปเที่ยวหน้าบ้านใช่ไหม อะท่านอนงอนแม่เหรอเนี่ย อ่ะเดี๋ยวแม่ให้ออกนะลูกนะเดี๋ยวแม่ให้ตุนตุนออกนะ ตุนตุนออกมาแล้วนะคะ ให้ตุนตุนน้อยออกมาดูบรรยากาศข้างนอกบ้างนะคะ แต่เดี๋ยวให้อยู่ไม่นานค่ะเพราะว่าฝนเริ่มตกปอแปะปอแปะละ ฝนเริ่มมาแล้วนะคะฝนเริ่มมาแล้ว ว้าวป้าเด็กๆเด็กๆเข้าบ้านไปลูกป้าฝนมาแล้วลูกไปเร็วป้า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  เข้ากันให้หมดเลยเข้ากันให้หมดเลยเดี๋ยวเอาเด็กๆเข้าบ้านก่อนนะคะ พาเด็กๆเข้ามาในบ้านกันแล้วนะคะ เข้ามาในบ้านแล้วฝนก็เริ่มตกแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วค่ะ อาน้ำชัย น้ำชัยครับ นำพา สาวน้อยแม่ทองเพิ่มนะคะ แต่ละคนแต่ละคนดูสิเนี่ย ฮะ ตัวตึงห้ามเกเรไข่เขานะลูกทองพูน ไม่เกเรพี่ๆเขานะลูกนะ เนี่ยค่ะแต่ละคนก็ ตะมุตะมิเหมือนเดิมค่ะตะมุตะมิเหมือนเดิม ส่งความน่ารักให้พ่อแม่ FC ได้เห็นได้ดูทุกวันนะคะ บ้านเรามีมุมให้ลูกๆหลบซ่อนเยอะค่ะ เพราะเขาก็จะอยู่กันแบบนี้ค่ะ มีทั้งหลบซ่อน มีทั้ง นั่งนอนเอกเขนกเล่นกันนะคะ วันนี้แม่กิ่งเองก็กะว่าจะออกไปทำบุญหน่อยนะคะ จะออกไปวัด ฝนดันตก เดี๋ยวจะดูอีกทีนึงค่ะว่าจะได้ออกไปบ้างไหม อยากออกไปเห็นโลกภายนอกในวันสงกรานต์บ้างค่ะ <laughs> ว่าข้างนอกเขาจะคึกคืนกันยังไงนะคะ เสียงฟ้าแรงมากค่ะ เสียงฟ้าแรงมาก ก็ต้องรอให้ฝนหยุดก่อนแล้วค่อยดูอีกทีนึงค่ะ แม่กิ่งก็ขอให้พ่อแม่ FC เที่ยวสงกรานต์กันอย่างสนุกสนานนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่าน เดินทางมาไหนไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัยค่ะ ขอให้ปลอดภัย เพราะว่าฝนตกเนาะ ฝนตก แล้วก็บางท่านอาจจะเริ่มทยอยกลับมาทางกรุงเทพแล้วค่ะ ท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดอาจจะเริ่มทยอยกลับกรุงเทพแล้ว ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยกันนะคะ กลับมาแล้วก็มาดูคลิปของเด็กๆตระกูลทองได้ค่ะ มาดูคลิปมาดูความน่ารักของเด็กๆบ้านเราได้ค่ะ ใช่ไหมครับพี่ทองก้อนครับ ฮะ เอ้า นอนในนี้เหรอลูก นอนในนี้ วิ่งเข้ามาเองนะคะ วิ่งเข้ามานอนในนี้เอง ช่วงเช้าไปอ้อนแม่ที่ห้องนอน แล้วก็ให้ออกเดินเล่นในบ้าน และพอคนโน้นคนนี้ปั่นป่วนเขาก็วิ่งหนีเข้ามาในกรงเขานะคะ ทองหยดทองหยด มีพ่อแม่แม่อยากเห็นทองหยดอ่ะลูก บางท่านบอกคิดถึงทองหยดไม่ค่อยได้เห็นทองหยดนะคะ อันนี้ทองหยดกับทองจันทร์สองพี่น้องเขาค่ะ ข้างหลังจมูกด่างก็พี่ทองแท่ง ทางนี้ก็ทองมั่นกับทองพูน อุ้ยหนุ่มหนุ่มหนุ่มขี้อ้อนหนุ่มขี้อ้อนนำชัยค่ะนำชัย เอาแต่แต่งตัวหนุ่มๆสาวๆบ้านนี้ห่วงแต่เรื่องแต่งตัวค่ะกลัวไม่สวยไม่หล่อกัน อันนี้สาวน้อยทองอ้นนะคะ เอาว่าไงเด็กหลังบ้านว่าไง ฮะ หลังบ้านแม่กิ่งจะเปิดแสงหน่อยนะคะอาจจะสะท้อนตาเด็กๆหน่อยนึงเพราะว่ามันมืดค่ะมันมืดอยู่เหมือนกัน ทองเอกครับ โชว์ตัวหน่อยลูก ทองเอกลักกี้ ทองสุก ทองสร้อยนะคะ รักกันรักกันรักกันอันนี้ชองกะหลุยกอดคอกันรักกันนะคะ ครับพี่ทิวครับ พี่ทิวครับ ทำไมอะลูก ทำอะไรกันทำอะไรกัน ไม่แกล้งกันนะลูกไม่แกล้งกันนะ โอ้โอ้พี่ทิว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 เขาชอบขึ้นมานอนเกือกกิ้งตรงนี้นะคะ เข้าบ้านลูกเข้าบ้านฝนตกฝนตกไม่ออกนะลูกไม่ออกนะ แม่กิ่งเปิดประตูไว้หน่อยนึงฝนตกมาเข้ามาเร็วๆมา เดี๋ยวก็จะปิดประตูนะคะ เพราะว่าไม่อยากให้ออกเข้าออกไปโดนละอองฝนเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวโดนละอองฝนเดี๋ยวจะไม่สบายกันค่ะสำหรับเด็กหลังบ้าน โซนหลังบ้านเวลา กลางคืนหรือไม่ก็ ฝนตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่กิ่งก็จะปิดประตูไว้แต่ตอนนี้เปิดแง้มๆไว้แต่เดี๋ยวจะปิดค่ะ เดี๋ยวให้ฝนหยุดตกแล้วค่อย เดี๋ยวค่อยปิดเดี๋ยวไปเอาไล่ต้อนเขาเข้ามาก่อนค่ะ พี่ทิวครับ นอนเอกขเนกสบายเลยนะลูกพี่ทิวอ่ะฮะ ฮะ ฮะชอบนอนเกือกกิ้งนอนเกือกกิ้งอ้อนแม่วาย นอนเกือกกิ้งอ้อนแม่ ข้างหลังก็มีพัดลม3ตัวเลยนะคะให้พวกเขา ลาเต้ร้องทำไมอะลูก ฮะอันนี้คือจอมโวยวายของหลังบ้านนะคะจอมโวยวายของโซนหลังบ้านลาเต้ ชอบร้องค่ะไม่มีอะไรหรอกร้องเฉยๆร้องบ่นร้องเรียกร้องโวยวายไปอย่างนั้นนะคะ เอ๊ะอย่าแกล้งกันลูกอย่าแกล้งกันอย่าแกล้งกัน ไม่แกล้งกันนะลูกนะ กำไลทองอยู่ไหน กำไลทองไปไหนลูกกำไลทองไปไหน ฮะ ถุงทองอยู่ตรงนั้นนะคะ ครับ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  งั้นคลิปนี้แม่กิ่งส่งความน่ารักของลูกๆให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับดูรับชมคลิปให้นะคะขอบคุณมากๆค่ะ ทองกวาว ทองกวาว